เพื่อนลงตรงไหนอะ mark เลย mark เลย ถ้าไม่มีใคร mark เราจะลงตามใจที่เราอยากจะลงนะเพื่อนเอ้ย mark สิเพื่อนครับ ไม่มีคน mark จริงอะถ้าไม่มีคน mark ก็โดดเลยละกันนะครับ จังหวะนี้ อ่า ผมลงแถวแถว ค่ายฐานเนี่ยแหละ หรือไม่ก็ลงตรงไอ้นี่อะ ทุ่งข้าวไลช์ ผมว่าแถวแถวนี้แหละ ผมตอนแรกผมว่าผมจะลงตรงไอ้นี่นะครับ ค่ายฐานนะ แต่ดูทรงแล้วคนน่าจะเยอะอย่างแน่นอน เรามาลงตรงขอบขอบวงฟ้านี่แหละ ซึ่งขอบขอบวงฟ้ามันจะไม่มีคนเชื่อผมปะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมเดาจากส่วนตัวว่าน่าจะไม่มีคนอย่างแน่นอนขอบขอบวงฟ้า แต่ถ้าเป็น แบบว่าในวงฟ้าเลยหรือว่าไม่ก็ ตรงที่แบบจุดที่เขาชอบลงกันประจำอ่ะ มันจะมีคนนะครับหุย พอเราเริ่มใกล้วงฟ้าปุ๊บเราเริ่มเจอแต่ของดีๆแล้วว่าเหรียญ ห้าร้อยเลยเนี่ย ก่อนที่ผมจะขึ้นไปชั้นสองผมขออนุญาตเก็บบ้านข้างๆให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนละกัน เพื่อว่าเวลาเรา จะได้ ไม่มีคนมาแย่งเก็บของเราในระยะใกล้ๆนะครับผม เพื่อนอย่าขึ้น เพื่อนอย่าขึ้นเรายังไม่ทันเก็บด้านบน โอ้โห นั่นไง ลูกนี้นะมาเก็บด้านบนก่อน ก็ดีแล้วนะ ถ้ามาเก็บด้านบนก่อนนะเนาะ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าเราจะได้ชิปอัปเกรดนะเมื่อกี้ แต่เพื่อนดันเก็บชิปอัปเกรดเราไปหมดแล้วอ่ะ โอ้โห เฮ้ย คนคน เมื่อกี้เห็นคน โอ้โห เปิดโคโน่ไม่ทัน เพื่อนเอ้ย ตายก่อนคนอื่นอีกแล้ว ทำไมต้องตายก่อนคนอื่นอื่นด้วยครับเนี่ย เมื่อกี้อุตส่าห์เห็นคนนึกว่าเขาไม่เห็นเรา ผมจะวิ่งขึ้นไปแอบซะหน่อย แต่เขาดันเห็นเราเฉยเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เบอร์สองนะครับผม เบอร์สองแล้วก็มาดูเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งทำอะไร เบอร์หนึ่งชุบได้หรือเปล่าเพื่อน เพื่อนชุบเราที เราอยากเกิดแล้วอะครับเพื่อนเอ้ย โอ้ ชุบวงก็ได้มั้ง ไม่ต้องมีเหรียญหรอก โอ้คนนี่ว่า ว่าอยู่ทำไมเบอร์หนึ่งไม่ไปชุบสักที เบอร์หนึ่งเจอคนนะครับ ถ้าเบอร์หนึ่งไปชุบเมื่อกี้เผลอๆเบอร์หนึ่งแตกแทนนั่นนะ โอเค แล้วเรามาดูกันที่เบอร์สาม เบอร์สามช่วงนี้เหมือนว่าเขากำลังหา ฟาร์มของฟาร์มปืนดีๆให้กับตัวเขาอยู่นะครับ แล้วเรามากันที่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งใกล้วงที่สุดแล้วแต่ดูเหมือนว่าเขายังจะไม่เข้าวงชุบนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าทำไม ตอนนี้เราก็กลับมาดูกันที่เบอร์สามเหมือนเดิม เราจะให้ เบอร์สามไปชุบดีไหมวะ หรือจะให้เบอร์สองเบอร์หนึ่ง เอาจริงๆป่ะ เบอร์หนึ่งควรชุบผมตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไป เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่ามันใกล้วงสุดๆแล้วเนี่ย คนก็ไม่ค่อยมีด้วย หรือว่าเจอคนอีกแล้วฮะ คนอยู่แถวนี้เยอะจังวะ ไปสักทีเถอะ ผมอยากให้เบอร์หนึ่งชุบผมแล้ว โอ้เรียบร้อย เจอลูกซองแบบนั้นก็เรียบร้อยสิครับ แล้วนั่งยองๆเดี๋ยว เขาก็โดดมาครับมิซิตี้จะเข้าหัวสูงมากเลยนะ ยิงเข้าหัวสูงมากเลยอะ โอ้ยจบกันครับจังหวะนี้ ให้เบอร์สามวิ่งไปชุบดีกว่าเบอร์สาม วิ่งไปชุบผมที ผมอยากเกิดมาเล่นแล้วอะ ชุบผมหน่อยได้ไหมครับเบอร์สามจ๋า ไปครับ let's go baby เหมือนว่าเบอร์สามใกล้จะถึงวงชุบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจังหวะนี้ เบอร์สามเอายังไงเอ่ย ชุบได้หรือเปล่า มี ice wall หรือเปล่าตั้ง เออตั้งกันไว้ โอ้ย โอเค เป็นทุ่งหญ้าทุ่งหญ้ามันอยู่ได้นานไหมวะ ไม่รู้นะว่าเป็นทุ่งหญ้ามันจะรอดไหม แต่ผมว่า skill ทุ่งหญ้ามันหมดไวเกินไปว่ะ เพื่อนวิ่งวิ่งหน่อยดี อย่าอยู่กับที่ อยู่กับที่มันจะ ทำให้วงมันช้าขึ้นนะครับ เออวิ่งวิ่งแบบนั้นแหละ แต่ถ้าคนมาด้านหลัง ice wall ก็เรียบร้อยจังหวะเนี้ย แต่ต้องเสร็จก่อนเว้ย ต้องชุบให้เสร็จก่อน โอเค ชุบเสร็จแล้วเราก็เกิดมาทันที แล้วผมจะลงตรงไหนดีวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมควรจะลงณจุดจุดไหนดี ลงจุดไหนดีนะ ดูก่อนละกัน ว่ามีจุดไหนให้เราลงบ้าง เฮ้ย ตรงนี้ได้ไหม airdrop มีอะไรให้เราเก็บบ้าง โอ้โห ของไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็พอเก็บได้ เพราะเพื่อนเก็บไปหมดแล้วนะครับผม ของ airdrop อะเราวิ่งไปหาฟาร์มของตรงอื่นดีกว่า เพื่อนเก็บของ airdrop ไปแล้วนะ เพื่อนเอ้ย ไม่คิดจะแบ่งให้เรามั่งเลยเหรอ ของใน airdrop เนี่ย ไม่เป็นไร เราวิ่งมาแล้วเราก็ มาเก็บของ airdrop ตรงนี้แล้วกัน เหมือนว่าโชคโคตรดีแหละ วิ่งมาเจอ airdrop ตรงนี้พอดี เพื่อนอย่ามาแย่งเรานะ ตรงนั้นนายเก็บไปหมดแล้ว ตรงนี้ข้าขอละกัน ของ airdrop ตรงนี้ครับผม โอเค ทำไมช่วงนี้ airdrop มัน drop ของที่ผมไม่ค่อยชอบเลยวะ ลูกซองช้านี่เอามาเพื่ออะไร ถึงมันจะแรงก็เหอะ แต่ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ พูดตรงๆเลยว่า เล่นไม่เป็นครับ <laughs> ผมถือปืนรอเลยละกันเผื่อเข้ามาแถวๆนี้เจอคนนั่นไงเจอคนเจอคน ขออนุญาตยิงเลยละกัน จังหวะนี้ อุ้ยอุ้ย มาดิ จะใช้กระทะฟาดผมเหรอ คุณดูถูกผมมากไปแล้วนะ คุณจะใช้กระทะฟาดผมอะ ผมไม่ได้นั่นขนาดนั้นนะเนี่ย ไปครับ จังหวะนี้ เราวิ่งไปตรงแถวแถว บ้านหลังคาพังตรงนี้หน่อยละกัน ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ เขตแถวแถวเนี้ย เราเรียกเป็นบ้านหลังคาพังแล้วกันนะ เหมือนเกาะสวรรค์เลยหลังคาพังอ่ะ จริงๆมันไม่ใช่เกาะสวรรค์นะเนาะ มันคือ ด่านใหม่หมวดใหม่เนี่ย ในหมวด Netherite อะไร <laughs> หมวด Netherite มันมีเหรอวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ น่าจะใช่นะครับ หมวดใหม่มันชื่อ Netherite ใช่ปะ ช่างมันเถอะ จะชื่อว่าอะไรก็ช่างมันเถอะนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่า ผมจะยังไม่เจอผู้คนเลยอะ ผู้คนหายไปไหนหมดวะ ได้แค่คิวเดียวเองอะ ได้คิวเดียวมันถือว่าน้อยเกินไปนะเนี่ย น้อยเกินไปแล้วครับ อยากได้หลายๆคิวอะมีไหมอะ คิวจ๋า มาให้พี่คิวซะดีๆ คิวคือใครอะเหรอ ก็หมายถึงผมคิวนะครับ แล้วก็ศัตรูจ๋าอยู่ไหนกันเอ่ย อยากแบบทั้งตี้ เข้ามาทั้งตี้แล้วผมหนึ่งคนอะ <laughs> เก่งอีกแล้ว พอเจอจริงๆวิ่งหนีอย่างกับหมา <laughs> ใช่เลย คือผมเนี่ยแหละ พอท้าตอนไม่เจอท้าจัดเลย แต่พอตอนเจอแบบหลายๆคนลุมนะ <laughs> วิ่งหนีจัดนะผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็เก็บ เปลี่ยนเป็นใช้ เอ็ม เจ็ด นะครับผม เพราะว่า เอ็ม เจ็ด มันน่าจะแบบดีกว่าปืนลูกซองชาร์จ พอเราเล่นลูกซองชาร์จไม่ได้อย่างแน่นอน เล่นมาเพื่อๆมีตายด้วย ลูกซองชาร์จเนี่ยนะ เอากระเป๋าสามแล้วมีแล้วนี่ว่า โอ้แถวนี้ลูกซอง เอ็ม เจ็ด เยอะจัดเลยอะ โทษทีผมทิ้งกระสุนนิดๆหน่อยๆแล้วผมก็จะเก็บแต่กระสุนลูกซองเลยละกัน ซึ่งลูกซองเยอะขนาดนี้ผมก็ขอละกันนะ ขอเก็บกระสุนลูกซอง อุ้ย เจอ จุด ไอเนี่ยกุญแจเปิด ประตูโกดังที่แบบเก็บปืนเก็บของดีๆไว้แล้วอะครับผม ตอนนี้เราก็เก็บกระสุนลูกซองทิ้งกระสุนแดงออกนะครับผม ซึ่งกระสุนลูกซองสำคัญต่อเรามากมากกว่ากระสุนแดงอีกเพราะ ผมจะไม่ใช้กระสุนแดงแล้วนะครับผมถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆอะนะกระสุนปืนลูดอะ ผมจะใช้แต่กระสุนลูกซองนี่แหละ แต่ปืนลูดมันก็มีโอกาสที่จะช่วยเราได้เยอะอยู่นะแต่ผมขอใช้ลูกซองก่อนละกันเนาะเราเน้นลูกซองไว้ก่อนเพราะลูกซองใน damage ใกล้ๆมัน damage แรงเวอร์ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ลูกซอง ไปเลยละกันนะครับผมจังหวะนี้ ขออนุญาต วิ่งมาหาชุบเพื่อนได้ไหมวะ รอเบอร์สองกับเบอร์สามตายเราชุบทีเดียวได้สองคนไหมวะ นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมยังมีเหรียญที่จะ ไม่พอวะ คนเดียวคือผมชุบได้นะแต่ผมยังไม่ชุบดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่า ชุบพวกกันเองอะไรประมาณนั้นเนี่ยผมไปหาฟาร์มเหรียญ ตรงอื่นก่อนแล้วกัน ชุบเลยดีกว่าเนาะ ชุบไปเลย ชุบเบอร์สามเนี่ยแหละ จริงๆผมก็ไม่อยากจะชุบแค่เบอร์เดียวนะ ผมอยากจะชุบทั้งสองเบอร์แต่ มันไม่มีเหรียญจริงๆว่ะเพื่อน เราต้องทำใจเนาะ เราต้องชุบคนใดคนหนึ่งก่อน แล้วแต่เรานะ เพราะเรามีเหรียญ ตอนนี้ผมจะไม่เก็บอะไรมากมายแล้วนะ ผมจะหาเหรียญคอยช่วยเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนแล้วกันเนาะ เพื่อนมาลงแถวๆนี้ดิ กระเป๋าสามอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วดูเหมือนว่าจะมีคนวิ่งนะ แต่เขาไม่เห็นผม อย่างนี้ก็สวยสิครับ ไม่เห็นผมจริงอะ ผมวิ่งไปหาคุณแล้วนะ ผมวิ่งไปหาคุณแล้วนะ พ่อหนุ่มน้อยมาให้ผมเข้าซะโดยดี อ่า วิ่งไปไหนเหรอจ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงเท้าเหรอ ว่ามีคนวิ่งตามนี่ หรือไม่ได้เปิดเสียงฮะ ถามหน่อยสิ ถ้าเป็นผมนะ ผม หันไปมองแล้วว่าใครวิ่งตามผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บ ใครยิงข่อย ใครยิงข่อย เมื่อกี้มีคนยิงผม ขออนุญาตพันยาก่อนละกัน พันยาเสร็จอัพเกาะให้เกาะแข็งแรงเหมือนเดิม เพื่อนเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเดี๋ยวเราไปหา ตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งไปหาเพื่อนแล้วนะครับผม ดูเหมือนว่าคนที่ยิงผมเมื่อกี้เขาอยู่ตรงณข้างหน้าเพื่อนเรานะครับผม เราจำเป็นเลยที่จะแบบว่าใช้แผนนะครับ โดยการลุม เขาน่าจะมีแค่คนเดียว โอ้ยแล้วเราไม่มี ก็ย่าด้วย <laughs> เราไปตั้งกันเพื่อน โทษทีครับเพื่อน ผมเข้าไปชาร์จเลยแล้วกัน จังหวะนี้เรียบร้อยล่วงหนึ่ง คุณจะรอดไปไหนหรอ คุณไม่รอดจากฝีมือผมไปได้ง่ายๆหรอกครับ ผมพูดแค่นี้แหละ ว่ายังไงคุณก็ไม่รอด ตอนนี้ผมก็หาเก็บของเก็บอะไรเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเหรียญก็ ไม่พออยู่ดี ไม่พอจริงๆ เหรียญไม่พอจริงๆนะ อ่ะ ผมก็อยากจะไปชุบเพื่อนว่ะ แต่เหรียญมันไม่พอ เพื่อนดูเบอร์สามก็หรือว่าเราไปก่อนละกันเนาะ แต่ซึ่งไม่มีใครดูผมเลยนะครับ จังหวะนี้ดูแต่เบอร์สาม แล้วก็วิ่งไปหา เหรียญก่อนละกันก่อนที่แบบว่า จุดตู้ชุบอะมันเป็นตู้นะ ไม่ได้วง ตู้ชุบจะหายไปหมดนะครับ เฮ้ยเหมือนว่าจะเจอคนแถวๆนี้ว่ะเฮ้ยเขาเห็นผม เขาเห็นผม ไม่งั้นเขาจะไม่ตั้งไอวอลอย่างแน่นอน อุ้ยเขาตั้งไอวอลปิดไว้ว่า เอาไงดีครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพันยารอเขาเลยละกันนะครับ จังหวะนี้ ผมไม่หนีเข้าวงอย่างแน่นอน ในเมื่อคุณไม่เข้าวง ผมก็ไม่เข้านะครับ ผมพูดแค่นี้แหละ อยู่ไหนเอ่ย ล่วงหนึ่ง แล้วเราโดนลัด ยิงซ้ำไปก่อนเลยละกัน ขออนุญาตเข้าวงก่อน อุ้ยอุ้ยอย่างเยอะ เปิดโคโน่ แล้วก็ อัพยาด้วยยากองใหญ่นะครับผม จังหวะนี้ผมจะรอดหรือไม่ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดเฮ้ย รอดเฉย รอดเฉยก็พันยาต่อสิครับ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้ว หยิดขี้รอดได้ไงครับเนี่ย ตัวกูเนี่ย เพื่อน ตามเรามา เรามาแอบตรงกล้องนี้เลยกัน ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าหมอกมันกำลังจะบีบขึ้นบีบขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เราอยู่ในวงแล้วด้วย ไอวอลเราก็ไม่มีปิดด้านหลังนะครับผม ซึ่งตายก็ตายได้เลยเนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่มิดนะครับ เพราะว่าผมไม่มีไอวอลแอบตรงด้านหลัง แล้วผมเจอคนแล้วด้วยมาสิ โห แล้วเบอร์สามแล้วล่วง โอ้โห จบกันเลย โอ้ย หลายทิศทาง โอ้โห จบแล้ว โดนหลายทางจัด